สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
ติ๊ก บิ๊กบราเธอร์ โดนทักเรื่องการแต่งตัวอีกแล้ว ช่วงนี้งานรีวิวสินค้าเข้ามารัวๆเลยล่ะค่ะสำหรับสาวติ๊ก อดีตภรรยาของพระเอกหนุ่มศรราม เพราะหลังจากที่ได้ทราบเรื่องราวและหนี้สินของสาวติ๊กแล้วหลายคนก็เห็นใจ และอยากจะช่วยให้ปลดหนี้ปลดสินได้เร็วๆ เพราะจะได้กลับไปดูแลลูกสาวอย่างน้องวีจิแบบใกล้ชิดตามเดิม โดยช่วงนี้ต้องบอกเลยล่ะค่ะว่าหลายคนก็ให้โอกาสและให้งานมากมาย อย่างล่าสุดสาวติ๊กก็ได้ออกมาโพสต์รีวิวสินค้าอีกแล้ว ซึ่งก็ได้ใช้สถานที่สวยๆ อย่างน้ำตกเหวนรกอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ เป็นฉากหลังและใส่ชุดออกกำลังกายสีดำ แต่งานนี้ทำเอาชาวเน็ตโฟกัสผิดจุด เพราะไม่ได้โฟกัสสินค้า แต่โฟกัสการแต่งตัวของสาวติ๊กแทนนั่นเองค่ะ และสิ่งที่ชาวเน็ตโฟกัสนั่นก็คือสร้อยคอ ซึ่งมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ว่าสร้อยคอไม่ผ่านค่ะ แต่ก็มีชาวเน็ตรายอื่นเข้ามาคอมเมนต์ตอบว่า เขาคิดดีแล้วและความชอบส่วนตัวไหม เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยบางทีก็ไม่ควรก้าวก่ายจริงๆนะคะ นั่นเองล่ะค่ะ